โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมกับหลานชายจะพาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วนะครับ เดินไปได้สักพักหนึ่งเจอควายของแม่ด้วยครับ รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าไม่ได้เจอน้องมาหลายวันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ มาเก็บลูกมะหลอดป่า ลูกมะหลอดป่าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกไม่ค่อยใหญ่เหมือนในเมืองหรือที่บ้านนะครับ สีแดงน่ากินมากๆ ครับ เดินทางต่อมาเก็บมะม่วงนะครับ มะม่วงนี้เป็นมะม่วงบ้านนะครับ ไม่ใช่มะม่วงป่านะ ชาวบ้านปลูกตามไร่ตามสวนนะครับ ได้มาสามลูก คือลูกที่คิดว่าใหญ่สุดแล้วครับ ส่วนมะหลอดป่าเราล้างเสร็จแล้วก็มาเด็ดขั้วออกนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะเอามายำรวมกันนะครับ ขั้นตอนการยำคือง่ายมากนะครับ แค่เอามะม่วงมะหลอดป่ารวมกัน ใส่พริกป่น น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซอสกะปิจากเคย จะบอกว่าตัวซอสเข้มข้นมากๆ นะครับ สามารถเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดกะปิ น้ำพริกกะปิ หรือส้มตำกะปินะครับ ซื้อลองไปทานได้นะครับ รับรองว่าซอสของเคยนิคะอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนผมกับหลานก็ยำกินเสร็จแล้วขอตัวกินกันก่อนนะครับ มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ